สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมเป็นบ้านสไตล์มินิมอลนะครับหลังนี้ไซส์เล็กมากนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับถ้าเอาความกว้างคูณความยาวเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 45 ตารางเมตรเองนะครับก็เป็นหลังที่เล็กมากแต่ฟังก์ชันด้านในนะครับผมมองว่ามันลงตัวนะครับแล้วก็คิดว่าไม่ถือว่าเล็กนะครับหลังนี้ก็ทำเป็นหลายอย่างก็ได้นะครับเป็นบ้านพักตากอากาศหรือจะทำเป็นรีสอร์ทจะทำเป็นพูลวิลล่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ มาดูรอบๆบ้านกันนะครับรอบๆบ้านนะครับเป็นรูปแบบลักษณะที่เป็นกล่องนะครับบวกผสมกับส่วนที่เป็นนะครับเรียกว่าหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับตัวที่มันเป็นเพิงหมาแหงนตรงนี้นะครับแต่ก็ยังบล็อกให้มันเป็นลักษณะที่เรามองข้างหน้าเนี่ยยังเห็นเป็นกล่องนะครับถ้าจะทำเป็นเทปูนเป็นกล่องเนี่ยค่าก่อสร้างจะสูงนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เลยทำให้มีเอกลักษณ์เรื่องของหลังคานะครับที่เอียงนะครับหลังนี้โดดเด่นนะครับเรื่องของดาดฟ้านะครับตรงนี้จะมีดาดฟ้าชมวิวให้ด้วยนะครับดาดฟ้าตรงนี้จะขึ้นมายังไง เดี๋ยวเราไปดูแปลนด้านในกันนะครับ นี่เป็นแปลนด้านในนะครับถ้าสังเกตจะเห็นว่ามีห้องนอน2ห้องนะครับแล้วก็ห้องน้ำกั้นอยู่ระหว่างห้องนอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มิติต่างๆนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นห้องรับแขกนะครับหรือว่าห้องนั่งเล่นนะครับส่วนโซนที่เป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นชั้นลอยนะครับชั้นลอยตรงนี้อยู่ด้านบนชั้นลอยตรงนี้ก็ยังสามารถชมวิวได้เหมือนกันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นกระจกนะครับแล้วก็มีเป็นหน้าต่างจะออกแบบเป็นบานกระทุ้งนะครับถ้าเราเปิดออกเนี่ยเพื่อรับลมเนี่ยมันก็จะทำให้บริเวณด้านบนเนี่ยเย็นสบายนะครับเปิดรับลมได้นะครับแล้วก็ส่วนดาดฟ้าข้างบนเนี่ยมันจะมีประตูตรงนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวโฟกัสเรื่อง ห้องนอนก่อนนะครับ ห้องนอนนะครับจะมี2ห้องนะครับแล้วก็ห้องน้ำกั้นระหว่างตรงกลางนะครับและก็โซนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นเข้าบนมุมฉากนะครับเป็นทรงตัว L เล็กๆนะครับก็เป็นบ้านที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับประกอบอาหารนะครับก็จะแค่เป็นการเตรียมอาหารนิดหน่อยนะครับก็จะมีซิงค์ล้างจานวางไมโครเวฟอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูรูปแบบเต็มๆกันอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับชั้นบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยนะครับเดินขึ้นมาบันไดนะครับบันไดเสร็จแล้วก็จะเจอประตูนะครับประตูที่ออกมายังตรงบริเวณดาดฟ้าตรงนี้นะครับนะ ก็คือถ้าสมมติบุคคลภายนอกนะครับก็จะขึ้นไปก็จะยากหน่อยเพราะฉะนั้นการจะขึ้นไปใช้สอยบนระเบียงก็ต้องเข้าบ้านนะครับบ้านตรงด้านหน้าก็จะเน้นเป็นกระจกเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่รอบๆก็จะงานกระจกก็จะไม่เยอะนะครับก็จะเป็นหน้าต่างหัวเตียงธรรมดาแล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างของห้องน้ำนะครับ แล้วก็มาดูไซส์นะครับของขนาดแต่ละห้องนะครับทางนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งถ้าเอากว้างคูณยาวตัวบ้านคูณกันก็คือ6คูณ 7.5 ก็จะได้45 ตารางเมตรนะครับก็คือพื้นที่ใช้สอย 45 ตารางเมตรนะครับแต่นี่คือเรายังไม่รวมชั้นลอยและก็ตัวดาดฟ้าข้างบนนะครับเพราะว่าดาดฟ้าเนี่ยก็คือก็เป็นพื้นที่ใช้สอยแต่ว่ามันก็เป็นหลังคาในตัวนะครับก็เลยแยกกันนะครับถ้ามองเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับก็จะพื้นที่ใช้สอย 45 ตารางเมตรแต่ถ้ามองว่ามันต้องรวมพื้นที่ใช้สอยตรงดาดฟ้าด้วยมันก็พื้นที่มันก็จะเยอะไปหน่อยทั้งที่เขาเป็นแค่หลังคาแต่เราแค่มาเพิ่มราวระเบียงเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าการคิดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันก็มีผลต่อเรื่องของงบประมาณก่อสร้างนะครับถ้าเราไปบวกทั้งหมดเนี่ยเรามาคิดประเมินค่าก่อสร้างเท่ากันเนี่ยกลายเป็นโอ้โหเพิ่มระเบียงแต่ค่าก่อสร้างนี่เพิ่มไปอีกตั้งหลายบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าการคิดค่าใช้จ่ายค่าก่อสร้างจะประเมินยังไงให้มันถูกต้องนะครับเอาเป็นว่ามาดูขนาดห้องกันก่อนนะครับขนาดห้องนอนนะครับห้องนอนทั้งสองห้องมีขนาดเท่ากันนะครับก็คือ3คูณ3เมตรนะครับส่วนห้องน้ำจะอยู่ที่เมตร50คูณ2เมตรนะครับแล้วก็ห้องรับแขกก็จะอยู่ประมาณ 6.5คูณ3นะครับเพราะว่ามีระเบียงด้านหน้าด้วย1เมตรนะครับก็คือ 6.5คูณ3แล้วก็พื้นที่ชั้นลอยนะครับขึ้นบันไดมานะครับตรงนี้ก็คือ3เมตรหน้ากว้างตรงนี้นะครับ3เมตรคูณ2เมตร50นะครับก็เป็นพื้นที่ที่แบบกว้างพอสมควรนะครับก็คือขึ้นไปนั่งหรือ เอาที่นอนเนี่ยไปนอนยังได้เลยนะครับส่วนมากเด็กๆชอบเล่นกันนะครับก็มีบันไดขึ้นไปแล้วก็มีราวกันตกด้วยนะครับเพื่อกันไม่ให้คนเนี่ยตกลงมานะครับก็น่าใช้สอยเหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้ครับเพราะด้านล่างเราก็ยังสามารถวางโซฟาแล้วก็ทีวีแปะตรงผนังตรงนี้ได้นะครับเหมือนกับรูป render ด้านหน้าเบื้องต้นนะครับที่ก่อนที่จะเข้ามาชมคลิปตรงนี้นะครับ โอเคต่อมาเรามาดูเรื่องของที่ดินนะครับที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านหลังนี้นะครับ สำหรับตัวบ้านก็คือ6คูณ 7.5 นะครับเพราะฉะนั้นที่ดินรอบบ้านเลยควรจะห่างไม่น้อยกว่า2เมตรแล้วก็หน้าบ้านควรจะกันไว้3เมตรนะครับสรุปนะครับที่ดิน ก็อยู่ประมาณหน้ากว้าง10เมตรแล้วก็ความลึกก็ประมาณ 12.5 นะครับนี่คือด้านข้าง2เมตรด้านหลัง2เมตรด้านหน้า5เมตรนะครับที่ผมกันไว้นะครับต่อมามาดูเรื่องของงบประมาณก่อสร้างนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา3ตัวเลยคือถ้าจะประเมินตามจริงเนี่ยมันจะต้องแยก หลายๆส่วนออกไปนะครับ ก็อย่างเช่นชั้นลอยแล้วก็ดาดฟ้านะครับแล้วก็ ตัวบ้านนะครับที่เป็นตัวอาคารหลักนะครับผมจะแยกออกมา เป็นเครื่องคิดเลข3ตัวเลยนะครับ อันแรกนะครับก็คือตัวบ้านนะครับ6คูณ 7.5 ก็คือ45นะครับส่วนอันที่2นะครับก็คือส่วนของดาดฟ้า ดาดฟ้าตรงนี้จะมีขนาดอยู่ที่3คูณ 7.5 นะครับ ผมคำนวณก่อน3คูณ 7.5 อยู่ที่ 22.5 ตารางเมตรนะครับ ต่อไปพื้นที่ของชั้นลอยนะครับชั้นลอยตรงนี้ชั้นลอยกับดาดฟ้าตรงนี้ผมไม่คำนวณเป็นพื้นที่ดีกว่าผมจะตีเป็นราคาเหมานะครับเพราะฉะนั้นก็เก็บเครื่องคิดเลข ขวาสุดตรงนี้เป็นราคาเหมานะครับ เรียกมาก่อนเดี๋ยวจะงง โอเคมาคำนวณกันเลยนะครับตัวแรกก็คือพื้นที่ใช้สอยบ้านนะครับ45 ตารางเมตรผมจะคำนวณที่ตารางเมตรละ12,000 บาทนะครับผมคูณเลยเดี๋ยวมันจะช้านะครับ 12,000 บาทนะครับตัวที่2ก็คือดาดฟ้าดาดฟ้าจริงๆมันเป็นพื้นสแลบนะครับแล้วก็เพิ่มมาแค่ราวระเบียงนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะเพิ่มราคาให้เป็นเรื่องของราคาความยากง่ายของการเทพื้นสแลบเพราะโดยปกติถ้าเราทำเมทัลชีตอย่างเงี้ยมันง่ายทำโครงเหล็กแล้วก็ปูนแต่นี่ต้องมาเข้าแบบแล้วก็เทเป็นปูนนะครับผมจะให้ที่ตารางเมตรละ 1,000 ก็แล้วกันนะครับรวมราวระเบียงผมคูณเลยคูณ 1,000 นะครับ เพราะจริงๆมันค่าก่อสร้างมันจะไปอยู่ในนี้ด้วยนะครับในชุดแรกนะครับแต่ว่าเราก็เพิ่มให้อีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันสมเหตุสมผลนะครับผมคูณตารางเมตรละ 1,000 นะครับก็เท่ากับ 22,000 นะครับนี่คือเพิ่มเข้าไปนะครับในส่วนของดาดฟ้านะครับเพราะเราระเบียงก็ไม่ถึงหมื่นหรอกนะครับเราระเบียงนิดเดียวนะครับไม่กี่พัน ส่วนชั้นลอยนะครับผมจะตีเป็นราคาเหมาเพราะชั้นลอยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของโครงเหล็กนะครับแล้วก็บันไดนะครับตรงชั้นลอยนี่ผมจะให้ที่ประมาณสัก 45,000 นะครับ กดเครื่องคิดเลขเลย 45,000 นะครับก็เป็นระเบียงพร้อมกับพื้นไม้นะครับแล้วก็โครงเหล็กนะครับแล้วก็รวมค่าแรงช่างนะครับก็ไม่น่าจะเกินนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะนำราคาทั้งหมดนะครับมารวมกันเราจะได้รวมเป็นค่าก่อสร้างนะครับผมจะบวกในเครื่องคิดเลขอันแรกบวก 20,500 นะครับ 20,500 เท่ากับเสร็จแล้วก็บวก 45,000 นะครับ ปิดออกนะครับ จะได้ไม่สับสน นี่คือราคาประเมินค่าก่อสร้างนะครับ นี่คือ ผมบอกเลยว่านี่ประเมินสูงนะครับ บ้านแบบแทบไม่มีอะไร มีแค่ผนังทาสีพื้นก็ต่ำๆหลังคาก็ไม่มีชายคา เงินซื้อแผ่นหลังคานี้ไม่กี่บาทเองครับ มันก็จะหนักหน่อยตรงเทพื้นสแลบแต่เราเผื่องบประมาณให้ตั้ง 20,000 กว่า นี่คือจริงๆมันก็ต้องรวมอยู่ในไอ้45 ตารางเมตรนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลังคาของชั้นเดียวนะครับ นี่ก็น่าจะสมเหตุสมผลนะครับ ค่าก่อสร้างโดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 67,500 บาท ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดู ดูนะครับ พื้นก็ไม่ได้สูงนะครับ นี่คือไม่ต้องเทคานลอยเลย ก็คือวางคานบนพื้นได้เลย ไม่ต้องเข้าแบบนะครับ เสร็จแล้วก็มีตั้งเสามา ผนังก็เป็นก่ออิฐฉาบเรียบธรรมดานะครับ มีบัวก็แค่บัวผนังนิดหน่อยนะครับ ส่วนหลังคานี่แทบจะวางเหล็กไม่กี่ตัวนะครับ ดูสิครับ เราก็ซื้อมาแปะเชิงชายแปะแนบกับผนังอันนี้ประหยัดค่าวัสดุหลังคาค่าวัสดุหลังคาเหล็กรวมแผ่นนี่ผมว่าตีไปนี่โอ้โหไม่เกิน 30,000นะครับ มันน้อยมากเลยนะครับ ช่างยิงวันเดียวก็เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะหนักแค่ตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่เราก็บวกเพิ่มให้แล้วนะครับโอเค เพราะฉะนั้นก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผล ส่วนใครสนใจแบบหลังนี้ก็สามารถติดต่อทีมงานแสงตะวันได้นะครับ หรือมองว่ามันเล็กไป มันขาดตรงนั้นตรงนี้ขาดห้องครัว อันนี้ก็แจ้งทีมงานก็ปรับแบบให้ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีบริการปรับแบบตามที่ต้องการให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม